ดิฉันเองในฐานะนายกเทศมนตรีนะคะก็จะขอยืนยันกับพวกเราทุกคนนะคะว่าพวกเรา มีหน้าที่รับใช้ประชาชนนะคะ พวกเราจะทำให้ดีที่สุด อยู่ในอำเภอกำแพงแสนนะคะเราก็ต้อง เคารพนับถือท่าน ณรวีขันธหิรัน ซึ่งเป็นพ่อเมืองของพวกเราท่านเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ไม่ว่าทุกหน่วยงานของอำเภอกำแพงแสนไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการหน่วยงานไหน ของเอกชนหรือของราชการก็ดีนะคะทุกคน เรามีความรักมีความสามัคคี ในท้องที่ของอำเภอเรานะคะ เราได้ผู้นำที่ดีเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องเป็น ผู้ตามที่ดีและก็ ดิฉันเองในฐานะนายกเทศมนตรีนะคะก็จะขอยืนยันกับพวกเราทุกคนนะคะว่าพวกเรา มีหน้าที่รับใช้ประชาชนนะคะ พวกเราจะทำให้ดีที่สุด เพราะเรามีพ่อหลวงรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10นะคะ
นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับทางเทศบาลตำบลกำแพงแสนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่าน นายกสมพิศเวียนนานนะครับในฐานะประธานกลุ่มคนจริงใจนะครับที่วันนี้นะครับได้กรุณาให้เกียรติเชิญผมมาเปิดกิจกรรม ถือศีลกินเจ อิ่มบุญอิ่มใจห่างไกลโรคประจำปี 2566 ในครั้งนี้ก็เมื่อกี้ท่านนายกได้กล่าวไปคร่าวๆแล้วนะครับก็ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับว่าที่กลุ่มคนจริงใจเนี่ยและพี่น้องประชาชนในเขต เทศบาลตำบลกำแพงแสนและพื้นที่ใกล้เคียงครับได้ร่วมกันสนับสนุนนั้นก็ดำเนินการ มาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับช่วยส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่นั้นละเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ที่จะนำมาทำเป็นอาหารนะครับ
สามารถที่จะ
เป็นความรู้สึกดั้งเดิม
นำปัจจัยของท่านนะครับ ใส่ในตู้
ถ้าเป็นไปได้
บุญได้เลย
อยากจะให้กินตลอดปีด้วย
นะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้
แต่เราทำไม่ได้ขนาดนั้น
ต่อยอดนะครับนำไปซื้อวัตถุดิบ
แค่ 9 วันนะคะเราก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากแต่เราก็ภูมิใจดีใจที่ทุกคนนะคะทุกหน่วยงาน
สานต่อในแต่ละมื้อ นะครับซึ่งเราได้จัดกิจกรรมถึง 9 วันด้วยกัน
ของกำแพงแสนเรา
นะครับก็ต้อง
มาร่วมด้วยช่วยกัน
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ให้ความสนใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
ทุกคน นำข้าวสารอาหาร นำผักผลไม้
นะครับ หวังอย่างยิ่งนะครับว่าเรา
นำเงินนะคะ มาให้เราเพราะเราทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว
คงจะได้รับความร่วมมือจากทุกๆท่านด้วยดีเสมอ
เราดีใจที่เรา
นะครับ
ได้ทำเจให้ทุกคนได้ทานนะคะ
ขอบคุณด้วยใจนะครับ เราตักกันพอประมาณถ้าไม่อิ่มเราสามารถที่จะตักเพิ่มได้นะครับเราทำไว้พอเพียง
ประมาณ 20 อย่างค่ะ ต่อวันนะคะ มากินได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2โมงเย็น
นะครับกับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลทุกๆท่านเลย
ฟรีทุกอย่างนะคะ ฟรีตลอดงาน
นะครับ
ครับผมบอสครับผม การจัดกิจกรรมครั้งนี้อาหารนี่เราเน้นในเรื่องของอะไรฮะ ได้ข่าวว่าเน้นเรื่องความสะอาดและก็ภาชนะที่ใส่อยู่
ทุกอย่างค่ะทั้งความสะอาดทั้งหัวใจของคนทำเราทำกันไม่ได้คิดตังเลยนะคะทุกอย่างทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่จิตสาธารณะจริงๆจิตอาสาที่มาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นอสมของแพทย์สุรินทร์ตระกูลโอสถนะคะเป็นประธานอสมไม่ว่าจะสททุกคน
วันนี้ต้องปีนี้นะครับ
ไม่ว่าจะสาธารณสุข
ต้องขออนุญาตนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทาน
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นอำเภอไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะคะ
กันในครั้งนี้นะครับ
ทุกอย่างมาช่วยกันหมดเลย
เราคงจะได้รับความร่วมมือในการช่วยกัน
ดีใจมาก
บอสครับได้ข่าวว่าที่นี่แม่ครัวมีฝีมือมากแม่ครัวคัดมาจากไหนครับ
นะครับทำความสะอาด ภาชนะของท่านเอง ที่นำไปใส่อาหารนะครับ
เป็นประชาชนของชาวเทศบาลเราค่ะ
นิดนึงนะครับเพราะว่า
คนเป็นบุคคลที่อยู่ในเขตเทศบาล
วันนี้บุคลากรของเราคงจะยังไม่พร้อมจริงๆนะครับในเรื่องการทำความสะอาด
มีงานที่ไหนมีงานบุญที่ไหนบอกนะคะ นายกจะพาไป
ภาชนะต่างๆ